อยากจะไปที่ไหนก็ตามใจเรา ไม่ว่าภูเขาหรือน้ำทะเลใส ยกกล้องขึ้นมาแล้วตามเรามาเลย ทุกที่ที่ไปนั้นมีความหมาย Time to go เที่ยวไปเลาะไป
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Time to Go เที่ยวไปเลาะไปครับผม สำหรับการเดินทางของเราในทริปนี้เราก็จะออกเดินทางกันไปที่จังหวัดกำแพงเพชรครับผม สำหรับทริปนี้เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่ตีสามนะครับผม เพราะว่านอนไม่หลับกันครับ อ่าทริปนี้จะเป็นทริปแรกของเราสองคนเลยก็ว่าได้ครับที่จะไปไกลที่สุดตั้งแต่ออกทริปมา เราใช้เวลาเดินทางนะครับจากภูเก็ตไปถึงกำแพงเพชร สองวันหนึ่งคืนครับ โดยระยะทางเนี่ยมันจะมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเลยก็ว่าได้ครับ สำหรับการเดินทางของเราครั้งนี้ เราจะเจออะไรกันบ้าง โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับผม
นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหน
หาดบ้านกูด
หาดบ้านกูดนะครับ ตรงนี้ถ้า ตอนเย็นๆตรงนู้นจะรู้สึกว่าจะ ให้เอารถลงไปได้นะครับ วิวก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับหาดบ้านกูด ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารบาร์ครับ ตอนเย็นๆ ก็เดี๋ยวตอนนี้ พักทั้งรถทั้งคนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปต่อ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนตอนนี้ no plan มากๆ เราจะไปไหนกันต่อครับ
ไป
ไปเจอกันที่หัวหินครับ
หลังจากที่เราคุยกันแล้วนะครับ ว่าจะพักกันที่หัวหินนะครับ เอาไปเอามาดันออกมาพักที่ชะอำเฉยเลยครับ ก็หลังจากที่เราได้เข้าห้องพักแล้วนะครับผม เราก็เก็บของอาบน้ำพักผ่อนอะไรเรียบร้อยนะครับ ตื่นมาอีกทีก็นู่นนะครับ มืดพอดีครับผม ก็เราได้ออกกัน ประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับ ออกมาหาอะไรทานกันนะครับ
ตำไก่ย่าง
วันที่เราไปนะครับที่หาดชะอำเนี่ยเขามีงานกันพอดีเลยครับ
ส้มตำไก่ย่างฝั่งไม้
แอบเสียดายครับ เราสองคนไม่รู้ว่ามีงานไม่งั้นเราคงจะได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันแล้วครับ ก็จากที่ดูข้อมูลแล้วนะครับ มันมีการบินโดรนซะด้วย
บอกว่า
เสียดายมากๆเลยครับ
บอกว่าเรา
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาแบบไม่มีแผน เพราะตอนแรกเราก็กะยิงยาวทีเดียวไปที่กำแพงเพชร แต่ร่างกายมันดันไม่ได้พักผ่อนครับ
เดี๋ยวจะกินร้านอาหาร
ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุมันไม่คุ้มกันครับ
ของที่น่ากิน
ส่วนสำหรับใครนะครับที่มีแพลนหรือคิดที่จะเดินทางไกลๆนะครับ ผมเองอยากจะแนะนำให้พักผ่อนเยอะๆนะครับ ใจเราไหวครับ แต่ร่างกายเราไม่ไหวครับ
อืม
เดี๋ยวมันจะอันตรายเอาครับ ก็ออกนอกเรื่องมาเยอะแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันต่อเลยดีกว่าครับ ว่าหาดหัวหินเนี่ยอ้อไม่ใช่ หาดชะอำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ
โอ้ แล้ว ผัดไทยห่อสามสิบบาทครับ ตัวนี้ส้มตำห้าสิบโอ้เยอะมาก
เยอะมากๆผัดไทยวุ้นเส้น
ก็ตัวนี้เป็นผัดวุ้นเส้น สามสิบบาท โอ้บรรยากาศหน้าหาดก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ร้านขายของชำเยอะมาก เออร้านขายของ เยอะมาก ก็คืนนี้ไม่มีอะไรมากครับ คืนนี้ก็จะพักผ่อนกันที่ชะอำ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางต่อไปที่ กำแพงเพชร ก็จะยิงยาวรวดเดียวเจ็ดชั่วโมง แต่ว่าอาจจะพักตามระยะทางอาจเอาที่คนไหวครับ พรุ่งนี้ดูกันว่าพรุ่งนี้ว่าเราจะไปถึงตรงไหนบ้าง ตอนนี้ขออนุญาต ทานข้าวนะครับ หิวมาก ไว้เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
ขึ้นนะ
นี่นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ชะอำนะครับ ตื่นเช้ามากินข้าวอะไรเรียบร้อย ก็จะออกเดินทางกันต่อ จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่อำเภอแม่ยื้อจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แปดชั่วโมงสิบเอ็ดนาที ไป
โก้
let's go
เลี้ยวกลับไปแล้วครับ
ครับผม แต่ข้างหน้ามันจะมีเป็นหาดชะอำเหมือนจะไปไหมนะ ไม่ไปแล้วนะ
ไปที่สุด
ตรงไปนิดเดียวแต่ว่า ไป ไปไหม
แล้วแต่ครับ
ไม่ไปละไปละ
แล้วไม่ได้ต่อ
น้ำก็จะมีร้าน ไว้ดู
ต่อแค่เข้า
ตอนนี้เราก็จะตรงเข้าไปสู่ถนนหมายเลขสี่ ตอนนี้เราอยู่ถนนเพชรเกษม หรือเปล่า ยินดีต้อนรับสู่หาดชะอำ อืม มันเป็น background มันมันเป็นแบบ มันเป็นแบบภาพแบบนี้ไงมันไม่เข้าใจหรอกเออ เป็น art ไง แต่หัวยืนมองอยู่ ไม่สู้ ฮัลโหลฮัลโหลมันออกมาจับมึงเนี่ย
อยากจะไปที่ไหนก็ตามใจเรา ไม่ว่าภูเขาหรือน้ำทะเลใส ยกกล้องขึ้นมาแล้วตามเรามาเลย ทุกที่ที่ไปนั้นมีความหมาย Time to go เที่ยวไปเลาะไป ที่ไหนก็ได้เราไม่เคยหวั่นถึงเดินทางไกลหรือจะใกล้กัน ทุกความทรงจำคือเรื่องสำคัญกัน Time to go เที่ยวไปเลาะไป ที่ไหนก็ได้เราไม่เคยหวั่นทั้งเดินทางไกลหรือจะใกล้กัน ทุกความทรงจำคือเรื่องสำคัญถนนที่ไกลแต่ใจยังไปต่อแสงแดดส่องจ้าแต่เราก็ยิ้มได้ทุกครั้งที่เราเจอวิวใหม่ๆบันทึกไว้เป็นภาพในใจ Time to go เที่ยวไปเลาะไป ที่ไหนก็ได้เราไม่เคยหวั่นทั้งเดินทางไกลหรือจะใกล้กัน ทุกความทรงจำคือเรื่องสำคัญ ถนนที่ไกลแต่ใจยังไปต่อ แสงแดดส่องจ้าแต่เราก็ยิ้มได้ Time to go เที่ยวไปเลาะไป ที่ไหนก็ได้เราไม่เคยหวั่นถึงเดินทางไกลหรือจะใกล้กัน ทุกความทรงจำคือเรื่องสำคัญกันปล่อยให้ลมพัดพาความฝันในทุกวันเรื่องราว เดินทางไปพร้อมกับความหวังมองโลกในมุมที่สวยงาม Time to go เที่ยวไปเลาะไป ที่ไหนก็ได้เราไม่เคยหวั่นทั้งเดินทางไกลหรือจะใกล้กัน ทุกความทรงจำคือเรื่องสำคัญ Time to go เที่ยวไปเลาะไป ทุกการเดินทางคือความฝันเก็บทุกช่วงเวลาในหัวใจ เที่ยวไปเลาะไปด้วยกัน
เอาเลย เอาเนี่ย